เขาพนมแจ้งลูกข่ายเขาพนม รับแจ้งเหตุ 121 พื้นที่ตลาดสดเทศบาลเขาพนม คนร้ายหนึ่งคน ใส่เสื้อยืดแขนสั้น สีน้ำเงิน ใส่กางเกงขายาว สีน้ำเงิน ใส่หมวกแก๊ปลายพราง ใช้รถยนต์โตโยต้าสี่ประตูสีดำ ทะเบียน ข ไก่ ท ผู้เฒ่า 3601 กทม. หลบหนีเส้นทางกระบี่น้อย ให้ ตร. ที่ ว.4 ว.20 ด้วยเปลี่ยน
เขาพนม 2 ทราบ แจ้งลูกข่ายให้ ว.4 ตามแผนเผชิญเหตุ เปลี่ยน
เขาพนมทราบ ว.0 เขาพนม 2 กำชับ ตร. ที่ ว.4 ให้ ว.4 ตามแผนเผชิญเหตุ
เขาพนม 21 ทราบ แจ้ง 20 รถยนต์ จย ว.4 จุดสกัดเส้นทางเขาพนมกระบี่น้อย เหตุคนร้ายหลบหนี ให้ ว.4 ด้วยความระมัดระวังด้วยเปลี่ยน
เขาพนมทราบ ว.0 เขาพนม 21 ให้ 20 รถยนต์ จย ว.4 จุดสกัด เขตรอยต่อเขาพนมกระบี่น้อย ว.24 นี้
เขาพนมสืบสวน สืบสวนพร้อมจราจร ว.4 ติดตามผู้ร้ายคดีชิงทรัพย์เนี่ย
เขาพนมสายตรวจจราจร ว.4 ติดตามคนร้ายหลบหนี
แจ้งเขาพนม เขาพนม 20 สายตรวจรถยนต์ สายตรวจจักรยานยนต์ ว.4 จุดสกัด ถนนสายกระบี่น้อย 24 นี้เปลี่ยน
หันหลังมา หันหน้า เอามือ ชูมือขึ้นสูงนะ ดูจากหน้าถอย ไปทางไหน ผมด้วย